อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่ส่วน
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยนางสาวปริยวดีบุญแฮดพัฒนาการอำเภอเฝ้าไร่นายสุบรรณสว่างมนนายกอบต.อุดมพรร่วมเดินทางเพื่อแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งใหม่ของนางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายไปดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในโอกาสนี้นางสมัยชนาราชได้มอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดีและความขอบคุณพร้อมทั้งได้ร่วมเข้าต้อนรับนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเดินทางมาปฏิบัติภารกิจณจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารระบบหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหลวงครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก เรื่องเพื่อขอพิจารณาอนุมัติแผนการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหลวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายก นายวีระเพียรไทยสงฆ์ประธานสภา นายสมใจนติพันธ์ปลัดอบต.หนองหลวง และคณะกรรมการบริหารระบบหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหลวง ณ ศาลาเรือนไทยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบต.หนองหลวง พร้อมด้วยนายทวีกุลสุวรรณ นายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายก ลงพื้นที่ร่วมกับกองสวัสดิการสังคมโดยนางสาวเยาวนาถศรีตบุตรผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนายเดชอนันต์ศรีดาหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสวัสดิการสังคมและพนักงานเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคมจำนวน สี่ โซน ยี่สิบ หมู่บ้านเพื่อนำไปของงบปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยต่อไปโดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในแต่ละหมู่บ้านร่วมลงพื้นที่ด้วยในครั้งนี้เวลา เก้านาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนธันวาคมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอเฝ้าไร่โดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานในที่ประชุมณห้องประชุมอำเภอเฝ้าไร่เวลา สิบสามนาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยนายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกร่วมการประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาลชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดหนองคายโดยมีนายชาญชัยคงทนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุมและท่านได้เข้ามาดูแลรับผิดชอบงานเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นของจังหวัดหนองคายวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบต.หนองหลวงดำเนินการเป็นจุดฉีดวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์ให้แก่ประชาชนตำบลหนองหลวงโดยการร่วมมือกันของทั้งสองรพสตภาคีเครือข่ายอบต.หนองหลวงรพสตวังไฮและรพสตหนองหลวงโดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่พบปะและให้กำลังใจประชาชนที่มาฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันกับนายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกนายสมใจนติพันธ์ปลัดอบต.หนองหลวงนายวิสิตจันทวดีหัวหน้าสำนักปลัดพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากทั้งสองรพสตและอบต.หนองหลวงร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบต.หนองหลวงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารประธานสภาสมาชิกสภานายสมใจนติพันธ์ปลัดอบต.หนองหลวงหัวหน้าสำนักปลัดผอ.กองหัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่พนักงานอบต.หนองหลวงร่วมพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีบุญคูณลานเล่าขานตำนานข้าวอำเภอเฝ้าไร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นผู้กล่าวรายงานนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดภายหลังพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวาแล้วได้มีการแสดงชุดบูชาพระธาตุรวงข้าวจากกลุ่มสตรีอำเภอเฝ้าไร่กว่า หนึ่งพัน คนนำโดยนางสมัยชนาราชประธานสตรีอำเภอเฝ้าไร่ภายหลังประธานร่วมงานในพิธีสู่ขวัญข้าวและร่วมกิจกรรมตีข้าวฝัดข้าวทำบุญพระป่าลอยฟ้าตลอดจนเยี่ยมชมนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งห้าแห่งในอำเภอเฝ้าไร่และสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนณบริเวณลานสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงและประธานสตรีอำเภอเฝ้าไร่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมงานประเพณีบุญคูณลานเล่าขานตำนานข้าวซึ่งได้มีกิจกรรมโฮมพาแหลงซุ้มจัดแสดงนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีและมอบเงินสนับสนุนจำนวน สองแสน บาทในการจัดกิจกรรมว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม